ครับต่อไปยี่ห้อนี้ครับเป็นยี่ห้อที่นานารู้จักกันดีนะครับ Fenwick นะครับรุ่น Skyflex Cushion นะครับตัวนี้เป็นคันสไลด์ซึ่งภายในนะครับมีแถมอะไหล่ข้อ 1 กับข้อ 2 มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันดูว่าคันนี้นะครับ
อ่า
คัน Fenwick ครับ4เมตร5รุ่น Skyflex Cushion นะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้างในกันครับว่ามีอะไรมาบ้าง ครับ ตัวนี้ทำมานะครับงานละเอียดมากเนียน สวยงามนะครับ มีข้อต่อตัวนี้จะทำเป็นสีทอง เรามาดูตรงส่วนตูดบ้าง ของตระกูล Pure Fishing ทั้งหมดนะครับจุก ปิดตูดเป็นอลูมิเนียมนะครับมีเขียน Fenwick อยู่ข้างล่างด้วย นะครับ ส่วนคันนี้จะเป็น ลายตาสับปะรดทั้งหมดครับ เป็นลายตาสับปะรดทั้งคันเลย ส่วนจุกหัวนะครับสวยงามครับมีโลโก้ Fenwick อยู่ตรงกลาง เป็นวัสดุอลูมิเนียมเงา ส่วนเนื้อ blank เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ blank กันครับเนื้อ blank นะครับก็ค่อนข้างหนานะครับ พอสมควร ไม่บางมากนะครับแล้วก็ไม่หนาจนเกินไป ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับที่พิเศษอีกอย่างคือว่า ภายในกล่องนะครับ จะแถมอะไหล่ ข้อ 1 แล้วก็ข้อ 2 มาให้ด้วยนะครับอยู่ในกล่อง ครับผม คัน action ค่อนข้างจะเป็นคันอ่อนครับ แรงงัดดีครับ